เราก็แคคตัสแล้วก็ล้างกับน้ำปกติ แล้วก็ตากให้มันแห้งพอมันแห้งก็เอามาเพาะได้เลย
ค่ะใช่เวลาใช่ยกไปต่างต้นแบบนี้เลยค่ะ
ใช่เวลาใช้เรา
หรือว่าเฉพาะว่า
ทอดหลากล่างหลากไงครับ ใช่ก่อนเอามาล้างกับน้ำปกติเลย เอามาล้างปกติเลย
แล้วแพ็คยังไงแพ็คเวลาส่ง
เวลาแพ็คกับทิชชู่ครับ
ทิชชู่
ลักษณะนี้ถ้าเป็นสีแดงเราเอานอกไปทำโตมามันก็เป็นสีแดงแต่ว่าที่บอกว่ามันเป็นไม้เมล็ด ไม้เมล็ดโอกาสที่จะ มันจะมีผลทำให้เป็นโรค ต่อด้วย
คือล่างรองนะ อยาก
ตอนเยอะมันมีรายละเอียดยิบยิบย่อยๆอะไรแบบนี้ครับ ใช่ต้นดินครับ
แล้วเราไปส่งที่ไหน
เรามีตัวแทนในการจัดส่งก็คือว่ามันใกล้ยาก
ทำโรงเรือนใหม่ใช่ไหมครับ
ฮะ
วิธีการทำโรงเรือนใหม่
นี่ไงกำลังจะขยาย
ประมาณนั้นครับ
มันแปลกมันดอกโผล่ขึ้นมาแปลก
พอ
ดอกมันอยู่ในนั่นที่ว่าไหนคะ
<laughs> ดอกเนี่ยน้ำ ปุ๋ยที่ใส่ไว้ในดินเนี่ยมันจะเป็นโอมอโคส ครับ
เข้าไปหลักมือที่นมคุณ อยู่สตอรี่บ้าง ลูกทำไหนบ้าง
การแต่ว่าที่ทำแบบนี้คือมันชั่วเปอร์เซ็นต์คือชั่วก็คือเรายัดมันไปเลย ครับ อันนี้เขาเรียกว่าพิซาก้า
แล้วประเภทเนี้ยครับมันจะมีป้ายแดง
อันนี้ป้ายแดงๆเนี่ยมันเป็นชื่อสายพันธุ์จะมีกาบที่เข้าท้ายออกมาไม่รู้ว่าช่วยไหมมันเป็นยากันเชื้อราครับ อันนี้นะต้นตกมา
เนี่ยน้องอยู่ เขาก็แต่คนนี้เลี้ยงน้อง
อืมเดี๋ยวไปปะ
ก่อนอื่นเลยผมเรียนจบสถิติธุรกิจและการประกันภัยมานะครับผมตอนแรกเนี่ยเรียนจบแล้วก็ทำงานมาแล้วก็มันติดอยู่ในช่วงยุคโควิดพอดีแล้วระหว่างนั้นนะเรามีการเลี้ยงกระบองเพชรเราก็เลี้ยงเล่นๆเป็นงานอดิเรกนี่แหละเป็น hobby เฉยๆนะครับแล้วเราอยากรู้ว่าถ้าเราสามารถสร้างรายได้มันได้สามารถทำได้หรือเปล่าเราก็เลยลองแบบซื้อมาขายไปดูอะไรประมาณนี้พอเราเริ่มมีฐานลูกค้าเราคิดว่ามันพัฒนาต่อไปได้นะแต่เราไม่อยากเจาะตลาดในไทยเราอยากเจาะตลาดต่างประเทศดูว่ามันไปต่อได้ไหมเอ้ยมันได้เราก็เลยเริ่มมาเลี้ยงดูครับแล้วก็เริ่มทำเป็นจริงจังเป็นอาชีพหลัก
ตอนนี้ที่มีทั้งหมดมีอะไรบ้างคะ
โดยส่วนมากแล้ว 99% จะเป็นยิมโนคาลิเซียมครับที่สามารถสร้างรายได้ให้กับผมครับผมใช่
มีราคาขายเริ่มต้นที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่แล้วก็ตลาดที่ไหนบ้างคะ
มีราคาขายเริ่มต้นตั้งแต่หลักสิบไปถึงหลักหมื่นเลยนะครับผมตลาดเนี้ยมีทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศแต่ว่าส่วนผมเนี่ยจะเน้นเจาะตลาดต่างประเทศ มี USA มีสเปนเม็กซิโกเวียดนามจีนอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ มีหลายประเทศมากใช่ <laughs> ไปทั่วโลกเลยยุโรปแล้วก็เอเชียครับผม
รายได้ต่อสัปดาห์ต่อเดือนเป็นไงบ้างคะ
รายได้ต่อเดือนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเดือนนะครับแต่รายได้ โดยเฉลี่ยเนี่ย 50,000 ถึง 200,000 บาทต่อเดือนครับ
ลูกค้ามือใหม่ที่เขาสนใจชอบเนี่ยค่ะเราจะแนะนำเขายังไงบ้างคะ
สำหรับลูกค้ามือใหม่เนี่ยแนะนำคืออย่างแรกมันเป็นพืชที่เลี้ยงง่ายไม่ต้องมีการดูแลเยอะไม่ต้องรดน้ำบ่อยเช้าเย็นสามารถวางไปไหนแล้วก็คุณสามารถไปไหนก็ได้แค่วางในจุดที่มันเหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโตของมันมีราคาตั้งแต่หลักสิบขึ้นไปสามารถเอาไปครอบครองแล้วก็เลี้ยงดูการเปลี่ยนแปลงพัฒนาการของมันได้ครับผม
จุดเด่นของกระบองเพชรกับแคคตัสที่นี่คืออะไรบ้างคะ
จุดเด่นของมันเนี่ยคือผมพัฒนาฟอร์มให้มันแปลกใหม่ทั้งฟอร์มรูปทรงสีสันครับผมให้มันแปลกใหม่แล้วก็ให้มัน มีเอกลักษณ์ประจำสวนนะครับผมใช่ครับ
ที่เราผสมเองแล้วก็มีโดดเด่นเฉพาะของที่สวนเรานี้มีบ้างไหมคะ
มีครับที่ผสมเองคือเวลาเราผสมเองจุดเด่นของสวนคือลักษณะคือมีก้างที่ชัดเจนมีสีสันที่สดครับผมแล้วก็มีฟอร์มที่แป้นมีหนามที่สั้นประมาณ